สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่อีสานคนบ้านจานจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มีเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าจ้า มื้อนี้ได้ตำบักหุ่งหมูต้ม ผักก็มีผักแป้น ผักบุ้งนา แกล้มด้วยขนมจีนจ้าพี่น้องจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้า ลุยเลยเนาะจ้าพี่น้อง น้ำลายไหล ซิมตำบักหุ่งก่อนเนาะพี่น้อง คำใหญ่ๆ นัวแฮงพี่น้อง แซ่บจ้ะพี่น้อง สามชั้น ชิ้นใหญ่ๆ จ้ะ หมูต้มพี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง เข้ากันคักจ้ะ แซ่บแฮงพี่น้อง มาเด้อ มากินกับคนบ้านจานจ้ะพี่น้อง ผักบุ้งก็งามงามพี่น้อง อ่อนซ้อน มื้อนี้ได้เมนูถูกใจเนาะพี่น้อง แซ่บจ้ะ ข้าวปุ้นคำใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง ลมปากบ่เนาะ แซ่บจ้ะ แซ่บแฮงพี่น้อง อีกะปูก็แซ่บแซ่บพี่น้องจ๋า มื้อนี้จะแม่นถูกใจซะพี่น้อง เป๊ะเวอร์ทุกแนว ข้าวปุ้นคำใหญ่ๆ จ้ะ ผักบุ้งกรอบกรอบ แล้วก็หวานแซ่บพี่น้อง ข้าวปุ้นคำใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ย เส้นบักหุ่งเสียอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ ลมปากบ่น้อพี่น้อง มา แซ่บแฮงจ้ะ เส้นบักหุ่งเสียคือเก่าพี่น้องเอ้ย ผักแป้น กินกับตำบักหุ่ง แซ่บแซ่บพี่น้อง ลองเบิ่งได้จ้ะ ยามลวกก็หวาน พี่น้อง มื้อนี้แซ่บแล้วก็เป๊ะเวอร์แฮงจ้ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง